ทางออกสำหรับความหย่อนคล้อยอยู่ที่นี่แล้ว Glam Glow Wellness Center โดยปัญหาไม่กระชับความหย่อนคล้อยถามหาตามอายุที่มากขึ้น ถ้าไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดีเนี่ย น้ำฝนว่าอาจจะมีปัญหามากกว่านี้ค่ะ น้ำฝนศึกษาและเลือกให้โปรแกรม Hifu Ultramax เป็นคำตอบ ที่สามารถจัดการปัญหาความหย่อนคล้อยนี้ให้จบได้ เพราะว่าโปรแกรมเขาเด่นในเรื่องการยกกระชับเผยกรอบหน้าให้เรียวได้รูป มุมไหนๆ ก็กดชัตเตอร์ได้เลย นอกจากเด่นสุดๆ ในเรื่องการยกกระชับผิวแล้ว ยังสามารถจัดการริ้วรอย การกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิว ให้กลับมาทำงานแบบจัดเต็ม เพราะส่วนนี้น้ำฝนพูดได้เลยว่า ยิ่งอายุมากขึ้น การผลิตก็มีแต่เสื่อมลง เพียงแค่นี้ก็หยุดความหย่อนคล้อย ด้วยการยกกระชับที่เป็นมากกว่าโปรแกรม
Wow.
HIFU ต้องโปรแกรม Hifu Ultramax ที่ Glam Glow Wellness Center สำหรับใครที่สนใจมีคำถามอยากปรึกษารีบทักด่วนนะคะ